สวัสดีครับ สวัสดีพี่ท่านนะครับช็อตเด็ดพระเครื่องนะในช่วงรอบแอบมาของเรานะครับนะก็เข้าพบกับพี่สมาชิกเช่นเคยนะครับในช่วงรอบเย็นๆของเราด้วยนะแอบมาพาเพลินในชุดรอบนี้นะครับนะต้องใช้ว่าพาเพลินนะครับนะมากันทั้งวันนะครับนะมาอยู่กับเราไม่เหงาแน่นอนนะครับอยู่กับเราด้วยนะช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับก็เบอร์โทรติดต่อนะครับนี่เลยพี่นะครับศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า แปด ห้า ศูนย์ สาม เก้าท่านใดสนใจรายการไหนนะครับอย่าช้านะนะครับอย่าช้านะพี่นะช้าหมดอดนะจ๊ะนะครับช้าหมดอดนะจ๊ะนะครับสำหรับของเราพี่นะนะรวดเร็วทันใจแน่นอนนะครับไม่ยืดเยื้อนะครับนะใส่กันอย่างเดียวก็พี่ใส่อย่างเดียวไม่เหลียวแลใครนะครับมาเดี๋ยวเริ่มต้นเลยแล้วกันพี่เนี่ยไม่ต้องอะไรกันมากมายแล้วนะครับใช่ไหมพี่นะเออไม่ต้องอะไรกันมากมายแล้วนะครับรายการแรกนะครับโอ้โหนี่ก็หลากหลายนะนะครับดูดูจากหน้าพระแล้วเนี่ยหลากหลายนะนะครับอ่าองค์แรกพี่นะนะครับองค์แรกเป็นรูปหล่อนะครับอันนี้น่าจะเป็นของหลวงพ่อดำครับพี่เนี่ยอ่านะครับหลวงพ่อดำนะนะครับเขาฝังอะไรเขาเรียกว่าฝังเขี้ยวไว้เหรอเนี่ยนะครับพ่อดำโอ้โหนี่ดูง่ายไหมดูดินะด้านในมีเชือกเลยนะ นะครับพี่จ๋าด้านในมีเชือกนะพี่นะหลวงพ่อดำ นะครับพี่จ๋านะพ่อดำวัดกุดีนะครับเอาเอาแบบราคาได้แบ่งกันนะนะครับพ่อดำนะที่ทองเดิมๆเลยพี่นี่ดูเนื้อดิ เอาสามร้อย พ่อดำนะพี่นะพ่อดำเอาไปสามร้อยบาทนะครับพ่อดำสามร้อยนะครับจัดไปที่พี่นะครับนะองค์ต่อไปนะครับนะองค์ต่อไปนี่ผมจัดนี่เลยได้ไหมเส้นได้นะครับโอ้โหเนื้ออย่างสวยอ่ะนะครับนะสวยจริงๆไม่อิงนิยายครับพี่นะครับสำหรับอ่าองค์นี้พี่นะนับเส้นได้โอ้พี่ดูโซนเนื้อแล้วกันนะโซนเนื้อโกหกใครไม่ได้เลยโซนเนื้อนี้นะครับนะโซนเนื้อเขาจริงจังและจริงใจนะครับพี่จ๋าโซนเนื้อเขานี่จริงจังและก็จริงใจนะครับเนื้อเนื้อสวยๆครับพี่นะวงแขนงดงามอย่างยิ่ง นะครับพี่จ๋าเนื้ออย่างสวยวงแขนงดงามเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับเส้นได้องค์นี้นะครับสวยๆแบบนี้เอาสักสามร้อยบาทนะครับอันนี้เป็นสมเด็จพิมพ์เส้นได้นะ เบาดิพี่อ่าเบาๆดิพี่สามร้อยบาทนะครับนี่สมเด็จเส้นได้นะเอาไปสามร้อยนะครับนี่วางเลยนะครับนะเออวางเลยสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทองค์ต่อไปนะครับพี่จ๋าองค์ต่อไปองค์นี้เลยนะครับชินราชนะครับนะโอ้โหเหรียญหล่ออันนี้ก็ต้องหล่อเก่าหล่อดั้งหล่อเดิมหล่อธรรมชาตินะพี่นะนะเหรียญหล่อชินราชหลวงพ่อชุ่มใช่ไหมนะครับดูเนื้อดิ โอ้ผิวพรรณเปล่งปลั่งนะครับงดงามอย่างยิ่งตัวยันชัด นะครับตัวยันชัดเอาสักสามร้อยพี่ สามร้อยบาทนะครับนี่นะครับนะชินราชเหรียญหล่อโบราณนะสามร้อยบาทนะครับ ไปกันยาวๆครับพี่นะครับพี่จ๋าไปกันยาวๆไปเลยอ่าไปกันยาวๆไปเลยนะครับองค์ต่อไปนะครับองค์ต่อไปเป็นนี่เลยพี่นะครับหลวงปู่ทวดนะอันนี้ผมดูเป็นพระรอดศูนย์ห้าแต่เนื้อนี่ชัดเจนพี่ ไม่ว่าจะเป็นร่องรอยการแขวนหรือร่องรอยการใช้มาก่อนนะครับเนื้อหาธรรมชาติองค์พระนะครับค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับและดูง่าย เนี่ยดูเนื้อเห็นไหมคือพี่รูเสียบเข้าใจไหมคำว่าเสียบขึ้นไปแล้วงัดขึ้นมาไหมมันจะมีรอยปิ้นๆแหลมๆเห็นไหมมันจะเป็นรอยปิ้นๆแหลมๆเนี่ย เอางี้พี่นะนะสำหรับองค์นี้นะ เอา เอาสี่เก้าเก้านะครับพี่พี่จ๋าสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนี่พระรอยงัดชัดเจนเห็นไหมเนี่ยรอยงัดเนี่ยแหลมแหลมเนี่ยเนี่ยดูเนี่ยแหลมแหลมเนี่ยนะครับเจ้าของเขาไม่เลี่ยมไว้นะครับโอ้โหรอยงัดอย่างชัดเจนเลยพี่เอาสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทผมเชื่อว่าราคานี้นะไม่มีอีกแล้วนะครับเชื่อว่านะราคานี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับพี่ลองดูดิพระเพิ่งได้มานะครับได้มาเราเล่นเลยอ่ะนะครับเออได้มานี่เราเล่นเลยพี่นะครับองค์ต่อไป สำหรับองค์ต่อไปพี่พิมพ์ปั้นโอ้โหนี่นี่หลวงพ่อแก้วนี่เนื้อสวยมากครับพี่มีคราบทองบางๆเลยนะ นะครับพี่จ๋าหลวงพ่อแก้วพี่ด้านเนื้อสวยพี่ด้านและมีคราบทองบางๆนะครับองค์นี้ได้ความเก่าและความคลาสสิก นะเนื้อสวยแล้วมีคราบทองบางๆนะ เอาสามร้อย สามร้อยบาทนะครับพิมพ์ปั้นนะครับพี่จ๋าพิมพ์ปั้นนะสามร้อยบาทนะครับสามร้อยแล้วไปได้วัดเกตเข้ามานี่ในตลับไม่ยังสวยเลยพี่ดูดิไหมสวยนะครับไม่ว่าจะเป็นวงแขนเส้นฐานอันนี้เขาเรียกว่าเจ็ดชั้นนะพี่ดานะเออเจ็ดชั้นครับพี่ดูนี่ดูเนื้อเนี่ย พระสวยจริง เห็นไหมดูเนื้อดูดูโซนเนื้อได้พี่ดูวงแขนดูความร่ำนะครับดูใบหูนะพี่นะเห็นไหมนี่วงแขนความร่ำใบหูสุดยอดจริงๆจ้ะพี่จ๋านะครับสุดยอดจริงๆจ้ะพี่จ๋านะครับดูเนื้อเนี่ย ของเขาเก่าจริงครับพี่ไม่อิงนิยายเลยนะครับสำหรับวัดเกตนะเจ็ดชั้นน่ะถ้าโซนเนื้อนี้พี่น่าน่าเก็บในดูเนื้อเดี๋ยว นะครับแล้วพี่ดูร่องเลยโอ้โหเยอะนะงดงามมากนะมากงดงามมากนะครับสำหรับองค์นี้นะพี่นะนะจัดได้นะจัดได้จัดเลยนะเอาสี่เก้าเก้านะครับสำหรับวัดเกตพี่เนื้อโซนนี้พี่นะไม่มีอีกแล้วนะอันนี้มาแบ่งปันกันพี่เพิ่งได้มานะครับปกติมันเจ็ดแปดร้อยนะครับอันนี้สี่เก้าเก้านะครับราคาเบาแบบเขย่าใจนะครับองค์ต่อไปครับพี่นะครับสำหรับองค์นี้พี่นันนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับพี่เขาเรียกหล่อตกแบบหล่อไม่สวยแต่ได้ความเป็นธรรมชาติ นะครับอาจจะไม่ได้สวยพี่นันงดงามเหมือนอย่างใครเขานะครับนะแต่พี่ได้พุทธคุณแน่นอนนะครับพี่ดูโซนเนื้อเนี่ยนะครับหล่อเป็นตะปุ่มตะป่ำตะปุ่มตะป่ำเลยนะครับเขาเรียกหล่อตกแบบ แต่เนื้อพระชัดเจนนะพี่นะอมเขียวนะครับแต่เนื้อพระเขาชัดเจนนะพี่นะอมเขียว เอานี่ดูดิมีเม็ดเนี่ยไหมเม็ดหินดินทรายเม็ดกรวดติดอยู่เนี่ย พระมันธรรมชาตินะครับไม่ใช่พระทั่วไป นะครับพี่จ๋าเอาสามร้อยนะครับโอ้โหราคาสามร้อยพี่ดูดิเนี่ยสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทองค์ต่อไปครับพี่นะครับเป็นจอบนะครับนี่เป็นจอบหลวงพ่อเพชรนะครับพี่พี่จ๋าจอบหลวงพ่อเพชรนะพี่นี่ดูเนื้อเนี่ยนะครับอมเขียวจริงๆครับพี่สำหรับจอบหลวงพ่อเพชรนะ นี่เป็นไงร่องรอยตกแต่งและแทงตะไบ จอบหลวงพ่อเพชร จอบเอา เอาสามร้อยจอบหลวงเพชรพิจิตรนะพี่นะสามร้อยบาทโหราคานี้พี่ราคากรุบกริบไปนะ ใส่ซองไว้ให้ นะครับใส่ซองไว้ให้ครับพี่นะครับสำหรับต่อไปครับพี่นะพ่อปานอันนี้สวย ถ้าพ่อปานองค์นี้นะอันนี้สวยเดิมเลยเพิ่งได้มาพี่นะครับพี่ดูเนี่ยดูผิวเนี่ยเขาเรียกผิวหิ้งผิวหิ้งคือความเก่าความแห้งนะครับพี่พี่จ๋าอย่าลืมนะผิวหิ้งคืออะไรไหมความเก่าและความแห้ง เนี่ยพี่ดูเนื้อเนี่ยเห็นไหมความเก่าและความแห้งผิวพรรณที่เป็นธรรมชาติ เนี่ยพี่นะที่เรียกว่าผิวหิ้ง เห็นไหม ความเก่าและความแห้งผิวพรรณที่เป็นธรรมชาติมวลสารด้านบนนี่เป็นเม็ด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 เลยไหม มันชัดเจนครับพี่ เอาสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับพี่จ๋าสี่เก้าเก้านะครับคือบางอย่างนะพี่นะมันเกิดจากความชัดเจนนะครับอ่ามันเกิดจากความชัดเจนเนี่ยสิ่งที่เราได้มาพี่ดูเลยไหมผมบอกแล้วได้มาผมเล่นเลยนะครับไม่มีดึงนะครับให้เลยนะครับนะได้มาปุ๊บเล่นปั๊บได้ปั๊บเล่นปุ๊บนะครับองค์ต่อไปนะครับสำหรับองค์ต่อไปที่พี่นะเนี่ยหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเฒ่า โอ้แล้วพี่ดูโซนเนื้อเนี่ย นะครับนี่ดูโซนเนื้อเนี่ยปากคลองมะขามเฒ่านะโอ้โหพิมพ์นะครับนี่พิมพ์ดูความแห้งเนี่ยนะครับพี่ดูพิมพ์ดูความแห้งข้างๆไม่เห็นแล้วเห็นไหมรอยตกแต่งแทงตะไบพี่เห็นไหมจมแล้วจมลงไปในเนื้อหมดแล้วพี่และองค์นี้มีรอยจานนะครับพี่ดูรอยจานเนี่ย เนี่ยเออแล้วองค์นี้มีรอยจานนะเห็นไหมในร่องรอยตกแต่งแทงตะไบคือมันแห้ง จืดจางลงไปหมดแล้วนะครับแห้งและจืดจางลงไปหมดแล้วนะครับสำหรับองค์นี้นะ สามร้อยบาทนะครับ มาตอบนะสำหรับรายการต่อไปนะครับพี่พี่จ๋าองค์ต่อไปของเรานะครับเป็นพระปิตาองค์เล็กๆครับพี่นะครับนะองค์นี้นะพี่นะนะครับชัดเจนค่อนข้างที่เป็นพระปิตาที่แบบว่ามีการรองรักและปิดทองเดิมไว้นะครับนะองค์นี้ดูง่ายพี่นะครับดูง่ายสบายตาจะไปในทิศทางของหลวงปู่สุขหรือไปในทิศทางของอาจารย์เปิงนะครับอ่าหรือจะไปในทิศทางของอาจารย์ท่านใดนะครับดูดูง่ายๆเลยพี่เห็นไหม แห้งๆหิ่งๆเดิมๆและธรรมชาติแบบนี้พี่สามร้อยบาทผมว่าราคานี้ไม่มีแล้วนะนะครับอันนี้มันราคาแบ่งปันไงครับพี่นะเอาสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทแบบเบาๆนะครับไปกันต่อครับพี่นะครับองค์นี้เป็นเครื่องรางนะครับเป็นตะกรุดครับพี่นะครับเป็นตะกรุดเก่าครับพี่นะครับพี่ดูเนี่ยนะครับอาจจะเป็นสายวัดสะพานสูงหรือสายไหนไม่รู้ล่ะนะครับนะเนื้อด้านในพี่ร่องรอยรักที่แตกแบบร้าวลั่น นะครับพี่ลองดูนะร่องรอยรักที่แตกแบบร้าวลั่นนะครับดูหูร่องรอยเขาแตกเนี่ย แตกปริปริแย่ๆร้าวๆลั่นๆเลยพี่นะครับทั่วทั้งทั่วทั้งอันนี้เลยนะนะทั่วทั้งก็เรียกทั่วทั้งตัวตะกรุดเลยนะ เห็นไหมร้าวลั่นจริงๆนะครับพี่จ๋านี่ร้าวลั่นจริงๆเอาสักสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับราคานี้แบ่งปันเลยนะผมดูเป็นทิศทางของสายวัดสะพานสูงนะนะครับอาจจะเป็นเช่นนั้นนะครับเอาสี่เก้าเก้านะครับพี่จ๋าสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทองค์ต่อไปนะครับองค์ต่อไปเป็นองค์นี้นะพี่นะนะครับสำหรับองค์นี้เป็นสมเด็จพิมพ์เจดีย์วัดระฆังครับพี่แก่ตังอิ้ว นี่คือเจดีย์วัดระฆังนะครับที่แก่ตังอิ้วพี่ดูโซนเนื้อเนี่ย มีความหนึกนุ่มนะครับอ่ามีความหนึกนุ่มมีความสมส่วนของมวลสารและพิมพ์ทรง นะครับพี่จ๋าได้ดูเด่ไหมมีความหนึกนุ่มสมส่วนมวลสารและพิมพ์ทรง โอ้โหแกร่งครับพี่เห็นไหมข้างต้องแน่นอย่าลืมนะข้างต้องแน่นหลังปูไต่หนอนด้นมีความหนึกนุ่ม นะครับพี่จ๋าหลังปูไต่หนอนด้นมีความหนึกนุ่ม อันนี้เป็นเจดีย์วัดระฆังนะ โอ้ค่อนข้างดีเข้าใจง่ายพี่ดูดิ สวยเลยนะครับนะพระไม่ได้สวยดูเนื้อดิเดิมๆเลยหนึกปึ๊กเลยอะ เอาไปสี่เก้าเก้านะครับนี่คือเจดีย์วัดระฆังนะนะครับแก่ตังอิ้วพี่เอาสี่เก้าเก้านะครับสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับไปต่อยาวๆเลยพี่นะครับสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทสำหรับองค์ต่อไป นะครับองค์ต่อไปเป็นวัดพระครับพี่นะครับอันนี้ได้เก่านะครับได้เก่านะได้ธรรมชาติดูเนื้อเนี่ยนะครับวัดพระพี่ดูโซนเนื้อนะครับโซนเนื้อแบบไม่ต้องแกะกรอบเลยพี่นะครับได้เดิมดินะครับโซนเนื้อแบบไม่ต้องแกะกรอบเลยพี่นะครับได้เดิมดิเนื้อสวยๆพี่ดูเนื้อเนี่ย นะครับเป็นเนื้อเขาเรียกเนื้อมวลสารโอ้นี่สวยจริง นะครับพี่จ๋านี่สวยจริงดิค่อยๆแกะดูนะจะให้แกะให้ดูหลังนะครับเออเดี๋ยวผมแกะดูหลังดีกว่าพี่เอ้ยหลังเขาสวยขนาดไหนนะครับดูหน้าก็ต้องดูหลังด้วยใช่ไหมนะครับนะนี่เดี๋ยวแกะให้ดูนะครับดูความงดงามนะครับพี่พี่จ๋าเลยลองดูความงดงามเดี๋ยวโอ้โหเป็นไงนะครับหน้าหลังสวยเท่ากันนะครับอ่าหน้าหลังสวยเท่ากัน วัดพระนี่นะสามร้อยบาทนะครับได้แบ่งกันนะครับได้แบ่งปันกันพี่เอาสามร้อยบาทนะครับเผื่อท่านใดสนอกสนใจนะครับจัดเข้ามาได้สำหรับวัดพับนะเดี๋ยวผมใส่กรอบไว้เหมือนเดิมมาแบบไหนไปแบบนั้นนะครับมาแบบไหนไปแบบนั้นนะครับองค์ต่อไปนะครับเป็นสมเด็จวัดระฆังครับพี่นะครับมีเส้นบังคับพิมพ์ อันนี้ก็ได้สวย นะครับอันนี้ก็ได้สวยครับพี่พี่ดูเนี่ยคาบหิ้งหิ้งแห้งๆเลยเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าหิ้งแห้งแบบธรรมชาตินะพี่นะมีความหนึบนุ่มนะครับพิมพ์ใหญ่นะ นะครับพี่จ๋านี่ดูคาบเนี่ย โอ้โหใช้คำว่าคาบฝุ่นละอองเลยดูเนื้อดิ แต่พระผมได้เดิมจริงพี่อกกระบอกพี่ดูช่วงอกอกจะเป็นอ่าทางราดตรงลงมาไหมเขาเรียกอกกระบอกนะพิมพ์ใหญ่อกกระบอกเส้นบังคับพิมพ์คมชัดลึก นะครับพี่จ๋าเส้นบังคับพิมพ์คมชัดลึกครับพี่พิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะเดี๋ยวพี่ดูด้านหลังเหมือนร่องรอยเขาเลี่ยมมาก่อนเป็นรูปคล้ายๆเป็นรูปหัวใจไหม เห็นไหมพี่ด้านหลังมีเหมือนมีร่องรอยการเลี่ยมมาก่อนนี่พวกเม็ดขาวใสเม็ดขาวขุ่นในพี่นะพวกเม็ดพระธาตุพี่นะเม็ดดำเม็ดแดง ปูไต่นอนด้น นะครับขออนุญาตใช้คำว่าครบทุกองค์ประกอบนะครับครบทุกองค์ประกอบนะครับองค์นี้เอา เอาหกเก้าเก้านะครับหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับราคานี้เป็นราคาแบ่งปันโปรโมชั่นปกติหลักพันนะครับพระมันดูง่ายพี่แล้วดูเดี๋ยวมีการเลี่ยมกรอบเก่ามาก่อนเนี่ยแล้วไม่ได้แกล้งเก่าด้วยหลังเก่าจริงครับพี่เก่าจนกลมกลืนไปหมดแล้วไหมดูดิเก่าจนกลมกลืนไปหมดแล้วพี่ เอาไปหกเก้าเก้านะครับพี่จ๋าหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับนี่เป็นไงราคาแบบโอ้โหพี่เอ้ยนะครับราคานี้นะครับนะ ในจี๊ดหัวใจอ่าจี๊ดหัวใจยิ่งนักนะครับแล้วก็นี่ครับพี่นะอันนี้ส่องเห็นไหมถ้าส่องไม่เห็นเดี๋ยวแกะให้ชมอ้าวสี่ชายดิพี่ดูเนื้อดิ นี่นี่ดูเนื้อดูจีวรนี่รู้เลยสี่ชาย นะครับพี่พี่จ๋าสี่ชายขออนุญาตแกะนะครับแกะให้พี่พี่สมาชิกได้รับชมกันนะครับดูนี่สี่ชายนี่กรอบเดิมเลยโอ้โหขี้ตาพี่ ปักเลยดูนี่นะครับนะโอ้บอกคำเดียวเลยพี่นะปกติหลักพันแน่นอนนะครับเจ้าพิมพ์นี้ทรงนี้โซนนี้นะนะครับปกติต้องหลักพันแน่นอน โอ้สวยวะพี่สวยจริงนะสวยจริงไม่แอบอ้างด้วยไม่อิงนิยายด้วยดูเลยโอ้โหเป็นไงด้านหลังนี่เป็นไงจีวรเป็นเส้นเส้นเส้นแล้วมีความเก่าครับพี่ดูได้โอ้โหด้านล่างรอยเดือดไม่ต้องหารอยช่อเลยนะครับอันนี้เขาเรียกว่ารอยเดือดเดือดเป็นเม็ดสาคูเลยพี่เห็นไหมเดือดจริงๆเดือดเป็นเม็ดสาคูเลยนี่คือหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาปกติหลักพันนะครับพี่ๆก็น่าจะพอมองออกโซนพระแบบนี้พี่สวยเก่าเดิมและธรรมชาตินะ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทนะครับเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะครับเป็นราคาที่ขออนุญาตใช้คำว่าดั้งเดิมและธรรมชาติจริงๆนะครับเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะครับเลขเลขช่างมงคลยิ่งนักนะครับนะแหมตองมาเลยพี่เจ็ดเจ็ดเจ็ดนะครับได้เขียนไว้ ไปกันต่อกับพี่นะครับนะราคาหลากหลายแบบนี้นะครับเราไม่ควรพลาดนะพี่นะสำหรับสมเด็จองค์ต่อไปนะครับนี่คือพิมพ์ใหญ่วัดระฆังอีกหนึ่งองค์นะครับมีร่องรอยการลงชาติไว้ อ่ะเดี๋ยวพี่ดูนะนี่มีร่องรอยการลงชาติไว้นะครับสำหรับสมเด็จองค์นี้นะนะครับเห็นไหมชาติแดงๆนะครับเนื้อสวยๆพี่เห็นไหมเนี่ยเนื้อวัดระฆังครับพี่นะครับพี่จ๋านี่คือโซนเนื้อของวัดระฆังครับพี่นี่ครับนี่ดูดูคาบดูธรรมชาตินะครับพี่ลองดูคาบและดูธรรมชาตินะครับปูไต่หนอนด้นรอยปีรอยแยะนะครับอ่าปูไต่หนอนด้นรอยปีรอยแยะมาครบทุกร่องรอย นี่เป็นไง นะครับห้าเก้าเก้านะครับสำหรับองค์นี้นะห้าเก้าเก้านะครับอืมนะครับราคามันโอ้โหพี่แนวหวานแหววเลยอ่ะราคาแบบเบาๆแบบนี้พี่แนวหมดแน่นะครับชุดนี้นะรายการสุดท้ายและท้ายสุดครับพี่นะครับนะมาชมเสือบ้างนะครับหลวงพ่อปานครับพี่นี่พี่ดูศิลปะเนี่ยนะครับหลวงพ่อปานนะพี่ดูร่องรอยการแทงความเก่าความแห้งนะครับและตลับพุกหนึ่งใบ นะครับสำหรับหลวงพ่อปานครับพี่นะครับโอ้โหพี่เอ้ยนะพ่อปานของด่านพี่นะนะครับนี่คือจักรพรรดิเสือนะนะครับโอ้โหดูนี่ดูเขาใส่ไว้นี่นะครับนี่คือจักรพรรดิเสือนะพี่นะนะครับนี่ข้อปานของด่านรอยจานชัดเจนนะพี่มีร่องรอยการลงอักขระยันไว้นะครับนะเป็นสินหุปากครับพี่นะครับพี่จ๋าเป็นสินหุปากโอ้โหแล้วเก่าจริงว่ะพี่ นะครับพี่จ๋าเนี่ยเดี๋ยวให้ดูด้านข้างด้านหน้าด้านหลังก่อนเนี่ยดูดิดูพิมพ์เนี่ย นะครับนี่หูนี่หูหนูตาลูกเต๋า นะครับอ้าวหูหนูตาลูกเต๋าเนี่ยดูเนี่ยนะสินหุปากเก่าจริงเห็นไหมเนี่ยดูธรรมชาติดูการซ้อการแกะการการเกาผิวนะครับนะธรรมชาติครับพี่ด้านล่างนะพี่ด้านนะครับนี่เป็นไงยันกอย่า นะครับพี่ลองดูเนี่ยร่องรอยการจานยันกอย่านะครับวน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 เห็นไหมเนี่ยยันกอย่ายันสายฟ้านะครับนะโอ้โหพี่นี่สุดๆจริงๆครับพี่ดูดิ นะครับไม่ธรรมดานะนะครับพี่จ๋านี่ไม่ธรรมดานะ เก้าเก้าเก้านะครับพี่จ๋าขอเลขมงคลเลยไม่ต้องข้ามพันพี่เก้าเก้าเก้านะครับสำหรับศิลปะหลวงพ่อปานศิลป์ปากองค์นี้นะครับธรรมชาติแห้งๆเลยไม่มีมันไม่มีเลื่อมครับพี่นะพระยุคร้อยปีนะนะไม่มีมันไม่มีเลื่อมแล้วพี่เห็นไหมดูความแห้งเขาดิโอ้โหอยู่ในกรอบเดิมๆเลยพี่เก้าเก้าเก้านะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่ดาสนใจรายการไหนสายด่วนสายตรงก็มาผมได้เลยนะพี่ดาพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ